สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับครับ
ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
เอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนนะครับพาคุณผู้ชมมาดูรถรุ่นใหม่จาก Toyota
ในล่าสุด Toyota ครับ
นี่ครับข้างหลังนี่ครับติดป้ายไว้ เย็น
All New Yaris Cross
นี่
และไม่ธรรมดานะ เราเปิดด้วย
ทำไมฮะ
All New Yaris Cross ที่เป็นชุดแต่ง รุ่นพิเศษ
Modellista ด้วย
Modellista
อ่า
เป็นเวอร์ชั่นเรียกรุ่นเรียกว่า Yaris Cross เนี่ยแบ่งเป็น สาม เกรด
อ่ามีสามมีสามรุ่น
นี่ นี่คือเกรดกลาง หรือที่เราเรียกรุ่นชื่อรุ่นนะขอดูนิดนึงกันผิด เริ่มต้นต้องเป็น HEV Smart อันนี้
<laughs> รุ่นพรีเมียม
HEV Premium
เป็นรุ่นรองท็อป
อ่ารุ่นรองท็อป
อ่า
ท็อปสุดเนี่ยจะเป็น HEV Premium Luxury แต่อันนั้นนะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูวันนี้ดูที่เริ่มที่รุ่นนี้ก่อน
ใช่ ครับผม วันนี้เราจะได้ดูสองรุ่นก็คือตัวพรีเมียมกับตัว
ครับ
Premium Luxury ที่เป็นตัวท็อปนะฮะของ
Luxury
Yaris Cross นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูรอบๆคันแล้วก็ดูสเปคภายในกับดูการตกแต่งของเขาทั้งหมดเลยนะครับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับคลิปนี้เราใช้วิธีแบบว่ารวมกันเราอยู่
ครับ ครับ
<laughs> เราถ่ายคลิปครั้งเดียวเนี่ยเราสามารถขึ้นได้ถึงสามช่องด้วยกัน
อ่ะครับ
นะคุณผู้ชมจะเห็นคลิปนี้อยู่ในล้ำหน้าโชว์ช่องผม
ครับ
แล้วก็อยู่ในช่องของพี่เอนะครับ
เอเลสเน็ต
เอลิสเนตนะครับแล้วก็จะไปอีกช่องหนึ่งด้วยซึ่งเป็นช่องที่ผมกับพี่เอทำขึ้นมาใหม่เป็นช่องใหม่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยวันนี้บอกคนทุกคนในคลิปนี้เป็นคนแรก
ครับ ครับ อ่าฮะ พร้อมๆกันคลิปนี้คลิปแรกเลยที่จะบอกกัน
นะฮะชื่อช่องอะไรครับ
ขับรถดีๆ
ขับรถดีๆ
เรามีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะ
มีครับ
ภาษาอังกฤษชื่ออะไรครับ
drive d d dotnet
ฮะ นะเรามีครับ ติดตามอันนี้ช่องใหม่
เว็บไซต์ เว็บไซต์ยังไม่เสร็จดีอย่าเพิ่งเข้า <laughs> รอ YouTube ก่อนเดี๋ยว YouTube ขึ้นก่อนนะฮะของใหม่ๆสดๆเลยอันนี้จะเป็นผลงานใหม่ของเราสองคน
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันได้
ครับ ก็จะเห็นพิธีกรสายบันเทิงฮะสองคน
นะครับ <laughs> เอ้ามาดู Yaris Cross กันครับนี่เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยครับ
อ่าฮะ เรามาเริ่มต้นด้านหน้าครับ รอบคันต้องบอกว่าโตโยต้าเนี่ยเอ่อเขาเรียกทำให้ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอ
ครับ
เฝ้ารอ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบางคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโตโยต้าเนี่ยจะติดตามข่าว
ครับ ครับ
ได้ยินมาแล้วว่าก่อนหน้านี้ที่ประเทศอินโดนีเซีย
ครับ
โตโยต้าที่ประเทศอินโดเปิดตัว Yaris Cross เป็นต้องบอกว่าเป็นเป็น generation ใหม่ เพราะว่าจริงๆชื่อ
ฮะ
Yaris Cross เนี่ยถูกเปิดครั้งแรกคือที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ปีนู่นน่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ดแต่พอดีว่าต้องบอกว่า
อ่า
สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะมันเป็นจังหวะคาบเกี่ยวของโควิด
อ่าคนคนก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
เราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปโตเกียวมอเตอร์โชว์ยกเลิกการจัดโอลิมปิกยกเลิกทุกอย่างมันมันดูมันดู
อ่า
blank ไปชั่วขณะนะครับ
ฮะ
ตลาดญี่ปุ่นได้พบก่อนแต่หน้าตามันจะไม่เหมือน
ครับ
มันจะไม่เหมือนทันทีเดียวต้องบอกหน้าตามันจะคล้ายๆแต่ว่าอันนี้เหมือนกับอัปเกรดใหม่
อ่า อ่า ถ้ามีสื่อไหนสักสื่อหนึ่งได้ไปขี่รู้สึกจะเป็นพี่เต้ยใช่ไหมได้ได้ได้ไปลอง
ฮะ
Yaris Cross ที่ญี่ปุ่น
อ่า
นะฮะตัวนั้นเนี่ยจะหน้าตาคนละแบบกับตัวนี้เพราะตัวนี้จะเป็นหน้าตาเดียวกันกับตัวที่วางขายอยู่ในอินโดนีเซีย
ใช่ครับ ใช่ครับ จะเป็นตัวเดียวกันแต่เขาบอกว่าวางขายอินโดอินโดเปิดก่อนเนี่ยแต่ไม่ได้เปิดรุ่นเดียวกันเป๊ะนะ
นะฮะ อ่า เออ
ที่อินโดนีเซียเปิดรุ่น พันห้าร้อยเครื่องยนต์
อ๋อ
พันห้าร้อยเท่านั้น
ไม่ ไม่มี
แต่ครั้งนี้ พันห้าร้อย แล้วมีต่อท้ายว่า HEV
อ่า
ก็คือคันนี้เป็นไฮบริด
โอ
ไฮบริด้แล้วไม่ใช่ mild hybrid ด้วยต้องบอกงี้เพราะว่าบางคนบอกไฮบริดรถตลาดอินโดหลายๆคันเป็น
ครับ อ่า
เป็นลูกครึ่งแบบเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเล็กๆ ช่วยกำลังตอนเร่งแซงนิดหน่อย
เหมือนเหมือนเหมือนมอเตอร์ตรงไดไดชาร์จเนี่ยใหญ่หน่อยไดสตาร์ทใหญ่หน่อย
อ่ามีมี มีมีสองแรงม้าเสริมขึ้นมา
เอาไปปั่นลูกสูบเพิ่มนิดนึง
อันนั้นไม่ใช่ครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เดี๋ยวเรามาพูดอีกทีนึงแต่ว่าคร่าวๆเครื่องตัวนี้
ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู
มีมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังมากถึง แปดสิบ
แรงม้า
ม้า พี่ลองคิดดู แปดสิบ แรงม้าทำให้
เป็น
ทำให้เครื่องนี้เมื่อรวมกับเครื่องเก้าสิบกว่าแรงม้าในเครื่องรหัสคุ้นเคย
มา อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ย
ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
อ่าเอ๊ะเดี๋ยวแปดสิบบวกเก้าสิบทำไมได้ร้อยสิบเอ็ดอ่ะ
จะบอกว่าการคำนวณนะครับมอเตอร์กับเครื่องยนต์เขาไม่สามารถ
อ่า
combine รวม ได้เลยทีเดียวไม่ได้
นับแรงนับแรงม้ารวมกันไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้ครับมันต้องมีสูตรในคำนวณนิดนึงเพราะมันจะมีค่าสูญเสีย
กำลังกำลังที่ได้มันไม่เหมือนกันแล้วเวลามันทำงานพร้อมกันเนี่ยมันไม่ได้บวกกันสองเท่า
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราเทียบง่ายๆครับมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดคุณจะได้ในตั้งแต่เริ่มหมุนที่ peak ที่สุด
ครับ ครับ
นอกนั้นมันจะค่อยลดเป็นแฟลตลงไปค่อยๆลาดลงไปแต่เครื่องยนต์สันดาปกราฟแรงแรงบิดแรงม้ามันจะค่อยๆไต่ขึ้น
อืมฮะ มันจะไต่ขึ้น อ่า
ขึ้นช้าแต่ไต่ขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
มันจะมีช่วงที่ cross กันตรงกลาง
อ่า
ก็นี่คือสูตรในการคำนวณเขาก็เลยบอกว่าแรงม้าแรงบิดเมื่อรวมเก้าสิบกว่าแรงม้ากับ
ครับ
แปดสิบแรงม้าของมอเตอร์เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ดแรงม้า
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้ากับแรงบิดหนึ่งร้อยสี่สิบห้านิวตันเมตร
แรงบิดเท่าไหร่ นี่นะครับ
ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที
นี่
ซึ่งทำให้อยากลองนะอยากลองเพราะว่านี่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครั้งแรกในประเทศไทย
อ่า
ต้องบอกงั้นเพราะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครั้งแรกที่ใส่ไฮบริดเข้ามามอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาก่อนหน้านี้เครื่อง
ไฮบริด อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย ผมว่าใครไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะว่าขับ Vios ขับอะไรมานานแล้ว
ก่อน ถ้าเป็น Toyota อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Corolla Cross
ครับ
ตัวนั้นก็เป็นเครื่อง สองพัน
เครื่องมันพันแปด
ใช่ไหมฮะ พันแปดร้อยแล้วมีไฮบริด
พันแปดไฮบริด พันแปดไฮบริด
อ่าแต่ตัวนี้จะเป็นเครื่อง พันห้าร้อยแล้วมีไฮบริด
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้โตโยต้าเปิด Innova
ครับ
Innova Zenith ที่เป็นเครื่องไฮบริด
อ่า
สองพัน อันนี้ก็เครื่องใหม่ นั่นก็นั่นก็คือฮาไปครั้งแล้วกับเครื่องยนต์ตัวใหม่เครื่อง
อ๋อ อ่าอ่า
สองพัน แต่เป็นไฮบริดเพราะว่าโตโยต้าจะรู้จักกันไฮบริดในเครื่อง พันแปดร้อยที่เราใช้มานานแล้วครับ
ใช่ ก่อนคุยเรื่องเครื่องดูดีไซน์ก่อนได้ไหมดูดีไซน์
ครับ อ่ะดีไซน์ดีไซน์จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งคือถ้าเรามองครับมองตัวกระจังหน้าตรงนี้
โอ้ผม ฮะ เป็นไงครับ
ตรงกระจังหน้าเนี่ย
ครับ
ดี เอ็น เอ เนี้ยถูกใช้ใน generation ของโตโยต้ามาประมาณประมาณสามปีแล้ว
ทรงคล้ายๆกับโคโรล่าคอร์ส
ถูกต้องที่ผมบอกคือ
น่ด้านหน้า
ด้วยกระจังหน้าทรงห้าเหลี่ยม
ครับ
ใหญ่ๆเนี่ยมันทำให้ดูบึกบึนและจริงๆอะเหมาะ match กับสไตล์รถเพราะเราต้องบอกว่า
นี่
Yaris Cross อะครับคือรถ บี เอช ยู วี
ครับ
คือรถ เอส ยู วี แหละครับแต่เราต้องแบ่งนี้ฮะเมื่อก่อนเราจะเรียกรถเก๋งเนี่ยทั่วไปว่า B segment C segment
อ่าอ่า
D segment
ครับ
รถ เอส ยู วี จริงๆก็ต้องแบ่งครับมันจะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่
อ่า อ๋อ
นี่คือ บี เอส ยู วี คือเรียกว่าเป็นไซส์เล็ก
คือ คือ เอส ยู วี ไซส์เล็ก
ถูกต้องครับซึ่งจริงๆอ่ะหลายๆคนบอกว่า
นะ
บี เอส ยู วี เปรียบเทียบอะไรบางคนยังไม่รู้แต่จริงๆบี
อ่า
เอส ยู วี ฮะลากยาวมาก
อ่ะ คู่แข่งของเขามีใครบ้างอ่ะ
ลากยาวมากบอกไว้เริ่มต้นถ้าพูดถึงคู่แข่งของเขาเลยอ่ะเขาคือ
อ่า
Honda ดับเบิลยู อาร์ วี
ดับเบิลยู อาร์ วี
อ่าดับเบิลยู
อ่า
อาร์ วี จะเป็นคู่แข่งที่แบบเรียกว่าหมัดต่อหมัดตรงตัว
อ่า มีรุ่นไหนไหม
รุ่นไหนอีกไหมเอ่อจริงๆต้องบอกนิสสันคิก
อ่านิสสันคิก
นิสสันคิกก็ตรงเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเพราะว่า ในครอในขนาดของ บี เอช วี เนี่ยมันแบ่งได้หลายอัน
อ่า
บี เอช วี ในบ้านเรามีตั้งแต่รุ่นที่บอกมาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Yaris Cross ตัวนี้
ครับ
Nissan Kicks หรือ ดับเบิลยู อาร์ วี แต่จริงๆมันกว้างขึ้นไปกว้างไปถึงไหน
ฮะ
กว้างไปถึง เอช อาร์ วีกว้างไปถึง
เออ
Corolla Cross
มันไปแตะรุ่นบนก็ได้
ใช่ครับ
แล้วสมมติ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ได้ไหม
จริงๆ ซี เอ็กซ์ สาม ถ้าดูขนาด
อ่า
ขนาดเดียวกัน
ขนาดใกล้เคียง
ขนาดเนี่ยครับ ขนาดไซส์นี้
อ่าคุณผู้ชมดูลักษณะผมยืนเนี่ยดูไซส์รูปร่างเรากับดูขนาดรถสิครับ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ดูเอวผมเนี่ยอยู่กระจังหน้ารถมีความสูงนี่ตัวหน้ารถ
อ่า นี่คือรถตระกูลยาริสนะ แต่ว่าคันใหญ่มาก
ผมว่านี่แหละครับ
หลายคนน่าจะชอบ
นี่แหละครับคือคนที่กำลังมองเลยว่าอยากได้รถที่คล่องตัวแบบยาริสแต่อยากให้มันดูบึกบึนกว่าอยากให้ดูมันมีมัดกล้ามมากกว่า
อ่า ใช่เป็น พี่พี่เรียกว่าอะไร บี เอส ยู วี
บี เอช วี ครับ
ผมเรียก Eco ทรงสูง
<laughs> ก็จริงๆสามารถเราสามารถจะตีความหมายได้หลายอย่างแต่จริงๆทั้งหมดนั้นก็คือกำลังจะบอกว่า นี่คือ เอส ยู วี ในกลุ่มที่เรียกว่าคลาสเริ่มต้นแต่ผมจะบอกว่าคลาสเริ่มต้นของ
ครับ
Yaris Cross เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราไล่ไป
ฮะ
หลายคนจะบอกว่ามันเริ่มต้นจริงเหรอเพราะว่าวันนี้นะวันนี้ครับ เรารายงานเรารีวิวเนี่ยยังไม่เปิดราคาเพราะเรามารีวิวก่อนราคาจะถูกเปิดอะไรนี้ประมาณสามวัน
<laughs> ครับ ครับ ห้า
คือวันที่ห้า
วันที่ห้าเดี๋ยวคลิปเราเนี่ยขึ้นวันที่ห้าตอนนั้นมีราคาแล้วเดี๋ยวเราใส่ราคาไว้ให้
วันที่ห้าครับ ใช่ครับ นะเดี๋ยวใส่ราคาข้างล่างให้ดู
นะฮะ
ซึ่งก็ยังเป็นการเก็งข้อสอบกันอยู่ว่า Yaris Cross
เอ๊ะจริงๆเราพูดราคาได้เลยนี่เพราะคลิปเราจะขึ้นตอนนั้น
คือเราเราไม่รู้นะ
อ๋อเราไม่รู้อ่ะอันนี้เราเดา
คือเรื่องคือเราไม่รู้ครับเราเดาครับ
ที่ ที่เราคุยคุยกันเมื่อกี้
เราเดาครับเราเดาเราเดาครับเราเดาว่าเราเดาว่านะสามรุ่นเนี่ยสามรุ่นเนี่ย
นอกรอบเดาเดาอ๋อเดาเดา
น่าจะอยู่สักเจ็ดแปดเก้า
อ๋อตัวตัวล่างสุด
นะ เจ็ดกว่าแต่เจ็ดเท่าไหร่นี่ก็ยังไม่รู้คือ
อ่า ตัว Smart นี่เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดเจ็ดแปดเก้าคือเจ็ดและแปดและเก้า
<laughs> อ่าแล้วตัวรองท็อป
อันนี้ก็จะเก้ารองเขาก็แปด
แปดกลางกลาง
อ่าไม่รู้
แปดปลายปลายแปดปลายปลาย
คือเราก็อยากได้พูดนี้นะครับคือในภาษาของของของคนใช้ของคนแรงงานเนี่ยเราอยากได้ราคาที่แบบเป็นมิตร
อ่า
เราอยากได้แปดต้น
เราประเมินเราประเมิน
เราอยากได้แปดต้น
อ่า
แล้วถ้าบอกว่าต้องแบกไปถึงรุ่นท็อปที่บอกงั้นเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันเขาเยอะมาก
อ่า
ออปชันของ Yaris Cross ใหม่เยอะมากในรุ่นท็อปในรุ่นพรีเมียมนะต้องบอก
ครับ อ่าดูดีไซน์ก่อนเลยพี่นี่ครับ
ดีไซน์อย่างที่บอกแล้วคันนี้วงเล็บฮะวงเล็บนิดนึงมันดูสปอร์ตกว่าเพราะมันมาชุดแต่ง Modellista
มีชุดแต่งมาเรียบร้อยเลย Modellista
ซึ่ง จะเห็นตรงนี้ ชิ้นล่างชายล่างที่ต่อสเกิร์ตเนี่ยมันจะไม่เหมือนปกติ
นี่ อ่า
ฉะนั้นแล้วเนี่ย
เขาจะมีอะไรเยอะพิเศษ
อย่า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 เข้าใจว่าในรุ่นรองท็อปให้อย่างนี้นะครับไม่ใช่พรีเมียมให้อย่างนี้นะคืออันนี้เสริมแต่ต้องบอกว่าให้เห็นว่ามันแต่งได้สวยแต่งได้สวยกระจังหน้าเหมือนเดิมนะเลย
<laughs> หน้ากระจังเนี่ยทรงคล้ายๆ โคล่าคอส
สิ่งที่หายไปเนี่ย
อ่า
จากรุ่นท็อปคืออันนี้บอกเลยก็ได้
เป็นไงฮะ
เดี๋ยวค่อยไปดูครับกล้องอาราวิว
ฮะ
กล้องรอบคันไม่มีไม่มีไม่มีแต่กล้องถอยหลังไม่มีกล้องรอบคันตำแหน่งนี้จะหายไปเดี๋ยวค่อยไปดูในตรงนั้นในเรื่องนั้น
มีไหม ตัวนี้มีไหมไม่มี อ่าไม่มีโอเค ไฟหน้า
แต่ไฟหน้าคุณได้ไฟหน้าที่เป็น Full แอล อี ดี
นี่ตัวนี้ Full แอล อี ดี
Full แอล อี ดี ครับไฟหน้า Full แอล
ครับ
อี ดี มี Daytime Running Light ตัวไฟหน้า
ครับ ครับ
ด้านล่าง Spotlight
ครับ
แอล อี ดี ทั้งเซ็ตมีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าด้วยนะ
นี่
ต้องบอกกันครับว่า Yaris Cross เนี่ยนี่ในรุ่นกลางพรีเมียม
ฮะ ครับ
คนจะบอกว่ารถในกลุ่มของเอ่อต้องบอกอะไรอีโคคาร์ถ้ายาริสจะชอบอยู่ในอีโคคาร์ถ้าเป็นรถธรรมดาไม่ใช่รุ่นครอสเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยเซ็นเซอร์กับอะไรหลังได้มาก็ดีแล้วหน้าไม่ต้องหวังแต่
อ๋อ นี่ให้หน้ามาด้วย
ครอสให้หน้านะ
อ่านี่ถือว่าได้ของเยอะถือว่าได้ของเยอะ
ต้องพูดอย่างนี้อ่านี่คือนี้ ใช่ครับนี่ของเยอะอ่ะเรามาดูด้านข้างกัน
นะฮะ มาด้านข้าง
ไล่มาที่ด้านข้างครับ
ฮะ
ด้านข้างสิ่งแรกก็คือล้อ
ครับ
ชุดล้อชุดนี้ก็คือที่เรียกว่าเป็นสเปคไซส์ที่ถือว่า
ตัวนี้เป็นล้อสิบเจ็ดนิ้วครับ
ใช่ครับ
นะรุ่นรองท็อปนี่จะได้ล้ออัลลอย two-tone สิบเจ็ดนิ้ว
ยางสองหนึ่งห้า
อ่า
ซึ่งที่จะบอกว่าในสเปคของล้ออะถ้าพูดถึงว่าเครื่องพันห้าเดิมๆผมว่ามันถือว่าใหญ่เกินไปนะ
ใหญ่นะ
แต่แต่แต่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องพันห้าแต่ว่ามีมอเตอร์
แบกน้ำหนักนะ เขามีมอเตอร์ไฮบริดมาช่วยกำลังเขาเยอะ
ใช่ ใช่ครับ
เขาสามารถฉุดล้อสิบเจ็ดกับยางไซส์นี้วิ่งได้
แต่คุณผู้ชมบอกว่าล้อสิบเจ็ดดูใหญ่ไม่ใหญ่ครับเพราะว่าตัวท็อปสิบแปด
<laughs> เดี๋ยวตัวท็อปล้อใหญ่กว่านี้แต่ลายเดียวกัน
พีคพีคพีคขึ้นอีกกว่าฮะขึ้นกว่า
นี่มีสัญลักษณ์ HEV ตรงนี้
HEV ครับ HEV ทุกรุ่นใน
อ่า
Yaris Cross ทั้งสามเกรดเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวกันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้าเหมือนกันคันนี้จะมีสเกิร์ตข้าง
ครับผม ครับผม นี่ นี่มีสเกิร์ตข้าง
นี่คือชุดแต่ง Modellista จะมีสเกิร์ตข้างเสริมขึ้นมานะฮะ
ครับผม กระจกมองข้างนี้นะครับมีไฟ welcome light ด้วยนะครับเวลาตอนกลางคืนเปิดมา
อ่า
ปุ๊บนี่มีไฟส่องปั้งลงมานี่นะฮะ
ก็เรียกว่ามีออปชั่นมาตรฐาน
มี blind spot นะฮะมอนิเตอร์นะฮะให้ดู
กุญแจรีโมทนะฮะนี่หน้าตากุญแจรีโมทก็จะประมาณนี้ครับเป็นกุญแจในทรงใหม่ก็จะมี
ครับผม ใช่
keyless ควบคุมการเปิดปิดล็อกรถคลายล็อกรถได้นี่
โป๊ะปะนี่ นี
แล้วก็นี่เราดูขนาดของประตูครับ
่ โอ
ประตู้ที่กว้าง
ประตูใหญ่
กว้าง กว้างและสูง
ฮะ
ที่สำคัญในที่เปิดมาเนี่ยก่อนที่เราจะคุยภายในผมอยากจะโชว์คือ
คืออะไรครับ
ในรุ่นกลางนะต้องย้ำว่ารุ่นกลางคุณได้เบาะไฟฟ้า
ครับ อืมแต่เบาะไฟฟ้าคนขับคนเดียวนะ
แต่แต่อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็
<laughs> ก็ยังดี
คือเบาะไฟฟ้าเนี่ยหายากต้องพูดอย่างนี้ครับ
ก็ยังดีอ่า
อ่ะเพราะพี่บอกว่าเป็นเป็น
ในรุ่นกลางหายาก
Eco เอส ยู วี ใช่ไหม
ใช่ครับ
Eco ยกสูงนะ
อีโคทรงสูง
แต่เขามีเบาะไฟฟ้า
มีให้
นะนี่มันคือสิ่งที่ให้เห็นว่ามีเบาะไฟฟ้าให้นี่เลยอยากจะ present ว่าคุณได้เบาะไฟฟ้านะแต่ข้างในปิดไว้ก่อนยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดู
เออ นี่ เนี่ยฮะ เราได้ body ใหญ่ๆด้านข้างแบบนี้ประตูหน้าประตูหลังกว้างขวางเปิดมาเนี่ยคุณดู
อ่ะ เราดู
space นะฮะก้าวขึ้นลงรถสบายๆ
เนี่ยครับเหมาะกับ
นะครับ
ถนนบ้านเราต้องพูดอย่างนี้
อ่า
การใช้งานถนนบ้านเราที่ต้องการรถที่พร้อมลุยได้ทุกสภาพภาวะฝนตกน้ำท่วม
ฮะ
ถนนพังหลุมบ่อ
เออ ทรงสูงลุยได้
ทรงสูงรถ ground clearance ของ Yaris Cross อยู่ที่สองร้อยสิบมิลลิเมตรก็คือยี่สิบเอ็ด
โอ้โหจำได้ จำได้ขนาดนั้นเลย
สองร้อยสิบมิลลิเมตร
สุดยอดมากนะฮะ
ซึ่งถึงถามว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเพราะว่าในคู่แข่งอย่าง ดับเบิลยู อาร์ วีจะอยู่ต่างกันแค่เซนเดียว
ครับ ครับ
คือสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร
เดี๋ยวพาชมด้านในนะพาดูด้านนอกให้ครบก่อนนะฮะ
อ่ะแล้ว ด้านบนมี roof rack roof rack สปอร์ตที่ถือว่าตัดเส้นสีแล้วเอาไปยึดหลายๆคนบอกนี่จะไปยึดจักรยานไงจักรยานหรือกล่องข้างบนเนี่ยก็ติดเสริมได้
นี่ อ่า ฮะ จะบอกให้ตัวที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวรถสีขาวแล้วหลังคาสีดำคือสีของรุ่นนี้มีให้เลือกเยอะมาก
ครับ
แล้วจะเป็นสีล้วนก็มีกับหลังคาสีดำก็มี
อ่ะ monotone กับ two-tone ให้เลือก
มีให้เลือกแบบแบบ two-tone
นะฮะ
นะฮะสวย
อันนี้ก็คือนี่คือ option แล้วจริงๆจะบอกว่าก่อนไปข้างหลังครับ
อ่า ครับ
พี่หลามครับ
มีนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมชมผมชมเลยนะ
คืออะไรฮะ
ในในทั้งหมดผมนั่งเดินดูมาแล้วล่ะในสามเกรดทั้งหมดของของตัว
ฮะ
Yaris Cross
ครับ
นอกจากคุณได้เครื่องไฮบริดแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ผมชมเลยคือครั้งนี้โตโยต้าจัดเต็มจริงๆ คุณซื้อรถราคาผมยังไม่รู้ราคาอะไรนะแต่ที่เมื่อกี้เรา
อ่ะแปดแสนกว่า
เราเราบอกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ
อ่ะแปดแสนกว่าตัวนี้
ราคาขนาดเนี้ยคุณซื้อรถคลาสอย่างเงี้ย
อ่ะ
ทำไมคุณให้เบรกหลังที่เป็นดรัมเบรกกันมา
อ๋อ
ครั้งนี้ Yaris Cross ดิสเบรกสี่ล้อ
นี่ ดิสเบรกนะครับ
เห็นนะฮะดิสเบรกสี่ล้อซึ่งพอเนี่ยพอลายล้อแม็กห้าก้านสวยๆเนี่ยมันดู
โอ้
มันดูทรงคุณค่า
แต่ผมแอบเห็นช่องว่างตรงระหว่างนี้คือจานเบรกเขาเล็กไปนิดนึง
คือคือเบรกหลังพี่เบรกหลังพี่
เบรกเบรก standard เนี่ย
เบรกเบรกหลังพี่เบรกหลังพี่
ไม่เบรกเบรก standard ก็จะให้มันเล็กนิดนึง
เบรกหลังพี่อันนี้ก็พอกดกดแรงอย่าท้ายมา
นึกถึงนึกถึงร้าน นึกถึงร้านแต่งเลยนะ
อ๋อเผื่อนิดนึงนะเผื่อนิดนึง
เดี๋ยว
option เสริมเผื่อใครจะไปอัปเกรด
เดี๋ยวมีการไปขยายจานกันเยอะแยะได้สบาย
เราต้องโหมเครื่องเลยนะเดี๋ยวเบรกนี้
ไม่ต้องโม เราเอาจานใหญ่ๆให้เต็มซุ้มไว้ก่อนอ่า
เนี่ยฮะก็คือที่เห็นก็คือได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้ว
ครับ
มาในด้านหลังไฟท้ายที่ถือว่า เดี๋ยวนี้เราสู่ยุค แอล อี ดี อย่างเต็มรูปแบบเมื่อกี้ไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟท้ายก็ Full แอล อี ดี เราจะเห็นเลยครับไฟเลี้ยว
นี่ ครับ
ไฟ เบรกไฟหรี่ทั้งหมดเนี่ยเป็น
ครับ
แอล อี ดี ทั้งหมดเลย
ครับ
นี่คือ option ที่ให้นะ
นี่เขาจะเน้นรูปทรงแบบเพียวลมนะพี่เอพี่เอ
ของ ของ Yaris Cross
ดูสิ มุมเสาซีเนี่ยนะฮะจะเป็นมุมลาดค่อนข้างเยอะนะครับรถคันนี้
เขาปรับเขาปรับกระจกหลังต่อให้ค่อนข้างเอนต้องบอกถ้าเรียกงี้พี่ต้องเรียกบอกว่าถ้าเกิดในรถทรงนี้จะเรียกเสา
อ่า
D pillar
อืม
เพราะมันจะเลยมันจะ C และ D
อ๋อมันอ๋อมันมี C และมี D อยู่ด้วยอ่า
ใช่ครับในรถทรงแวนเนี่ยจะเรียกเป็น D pillar
อ่านะฮะมีเสา
คือ A B C D ไล่มาซึ่งแต่ทรง D มันจะมันจะนอนมันจะนอนขึ้น
D ด้วย ก็จะทรงมุมๆนิดนึง ให้เน้นให้เน้นเพียวลม
ซึ่งหลายๆคนจะชอบบอกว่าพอพอ
อืม
พอทำให้กระจกนอนมากๆอ่ะปัญหาคือจะชอบเจอปัญหาว่า
ฮะ ว่า
ฝุ่นน้ำมันจะเกาะกระจกไม่ต้องห่วงครับมี
อ้าว
<laughs> ปัดน้ำฝนหลัง
เขามีให้
มีให้เพราะจริงๆจะบอกว่ากระจกทรงนี้ต้องให้ต้องให้ครับเพราะต่อให้มีไล่ฝ้าไล่ฝ้าไม่สามารถไล่ฝุ่นได้
อ่า ไล่ฝุ่นไม่ได้
นะฮะ
ไล่น้ำก็ไม่ได้
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่แหละไฮไลท์สำคัญไฟเบรกดวงที่สาม
ครับ
แอล อี ดี มีพร้อม
มี
roof spoiler เป็นสปอยเลอร์ในตัวดูให้ดี
อ่านี่
มันมันยื่นออกมา
ครับ
มันทำให้มุมด้านท้ายสปอร์ตขึ้น
ครับ
แล้วตัดสีตามหลังคา
นี่
หลังคาดำก็คือตรงนี้ชายนี้เป็นสีดำ
ครับผม ครับ
ชายหลังเนี่ยผมบอกจริงๆนะพี่หลับนะ
ทำไมฮะ
ท้ายรถของ Yaris Cross ถ้าคุณผู้ชมลองดูจริงๆนะแบบไม่อคตินะดูชัดๆนะ เหมือนอะไรพี่ลงมันเหมือนแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งป่ะ
ทำไมฮะ ไฟหลังอ่ะหรือช่วงท้าย
พี่ลองดูไฟอย่างนี้ท้ายลูกนี้
พูดไม่ได้มันเหมือนหลายอันมาก <laughs> จริงๆมีหลายตัว
ชัดๆสุดเนี่ยเหมือนเขาที่สุดนะพี่ลองไปดู Lexus เล็กซัสเนี่ย
อ๋อ
เล็กซัสในตระกูล เอ็น เอ็กซ์ ในตระกูลใหม่
อ่า
ไอ ท้ายอย่างนี้หมดเลย
มันจะเพียวๆตรงนี้แหลม
คือคุณผู้ชมครับที่ผมพูดว่าอะไรนี่เราซื้อยาริสนะยาริสครอสแต่ทรงท้ายเหมือนเล็กซัสมาก
ๆอ่า หลายคนน่าจะอยากรู้ตัวรองท็อปนี่นะฮะประตูหลังนี่เปิด
อ่ะเปิดให้ดูครับ
manual นะเปิด manual นะครับ
manual ครับเป็นโช้คอัพแก๊ส
เป็นช่องอัพไม่มีไฟฟ้า
แต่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 ที่บอกโช้คอัพแก๊สเนี่ยนี่คือรุ่นกลาง
อืม
นี่คือรุ่นรองท็อปแต่ Premium Luxury
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
ไฟฟ้านะอันนี้บอกก่อนเลยอ่ะไหนเปิดท้ายแล้วเนี่ยมาดูท้ายกัน
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู อ่า ดู space
ด้านในห้อง space ห้องโดยสารเนี่ย
ครับ
ผมชอบนะเขาให้รายละเอียดที่ดีคือหนึ่ง
เป็นไงฮะ
มีเจ้าแผ่นบัง
นี่แผ่นบัง
อันนี้คือให้เลยนะมีติดมากับรถเลยแผ่นบังถอดเก็บได้นะครับเนี่ย
ครับ นี่ อ่า
มันสามารถปลดเก็บได้
ครับ
เหมือนรถพรีเมียมแบรนด์
ใช่
คือเหมือนว่าคุณจะบอกพรีเมียมแบรนด์ก็คือเบนซ์ บี เอ็ม มาแหละที่คุณเห็นนะ
อ่าใช่ใช่
มีเหมือนกัน แล้วตัวเบาะเนี่ย มันจะปรับระดับได้ด้วย
ปรับได้สอง step
เนี่ยสอง step ปรับได้ด้วย
อ๋อนี่ไง
เห็นไหมมันเอนไม่เท่ากัน
ปรับเอนได้นิดนึง
หมายความว่าคุณนั่งในห้องโดยสารตอนหลังคุณสามารถเอนเบาะได้เพิ่มเอนก็ได้ตั้งก็ได้ใครสะดวกนั่งตั้งก็ตั้งไปแยกกันหกสิบสี่สิบ
อ่า มิหน้าเขาถึง เขาถึงเผื่อระยะตรงนี้ถอยหลังมานิดนึงอ่า
ใช่ครับที่มันห่างๆอยู่อ่าเพื่อจะได้ปรับได้นี่คือปรับหกสิบ สี่สิบก็คือสี่สิบฝั่งขวามือเราและซ้ายมือเนี่ยครับจะเป็นหกสิบ
ครับ ครับ นี่
แล้วความพิเศษอย่างครับมาดูตรงนี้
ครับ
เบาะเนี่ย
ฝาท้าย
เบาะเนี่ยมันถูกพับเนี่ยเรียกว่าจะแฟลตเลยก็ได้อ่ะผมลองพับให้ดูเลยนะอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมทำให้
อ่ะพับให้ดูพับไปปุ๊บเนี่ยฮะเราเห็นเห็นระนาบนี้ต้องมองระนาบนี้มันจะกระดกด้านหน้านิดนึงดู
ชึบนี่ อ่า อืม
ดูเห็นที่เรียกว่าเป็นแฟลต ในการที่แฟลตเนี่ยคือฝาท้ายเนี่ยมันจะวางของได้เป็นพื้นแบบพื้นเดียวกันอะ
อ่า อ่าวางราบได้
ใครอาจจะซื้อไปแล้วอาจจะไปมองสายแคมปิ้ง
ครับ
นะในมุมนี้ก็ทำได้พี่อาจจะนอนในรถแคมปิ้งกันเนี่ย
วางราบได้นอนได้อ่า
อ่าถ้า ถ้าท่านไม่ใช่ตัวสูงมากท่านคิดว่านอนพอนะไปเที่ยวแคมปิ้งและอีกอย่างคือจะบอกว่าถ้าคุณจะบรรทุกของมาก
ได้ ครับ
มีแนวยาวถ้าคุณพับเบาะแต่ถ้าเราไม่ต้องการพับเบาะล่ะแต่เราอยากได้ท้ายรถสูงสูงเพราะกระเป๋าเราอาจจะสูงวางหลายใบวางตั้งทำยังไง
อืม อืม อืม
เนี่ยครับมันมีห้องเก็บของด้านล่าง
นี่
นี่คือซ่อนได้นะเพิ่มเพิ่มที่เก็บของซึ่งเครื่องมืออยู่นู่น
เก็บของเพิ่มได้ ครับ
แต่ที่ผมจะให้ไฮไลท์เนี่ยครับต้องบอกไงพี่หลามไฮไลท์คือไอ้เจ้าฝาเนี่ยมันปรับระดับได้
ครับ อ่า ปรับระดับได้อ้าว
ปรับระดับง่ายๆ manual ครับถอยหลังนี่ให้ตากล้องมาถอยดึงดึงมานะดึงมา
ถอยหลังนิดนึงเดี๋ยวทำให้ดู ชึบ ดึงปุ๊บ
ปุ๊บมันจะหล่น
นี่นี่
นะฮะมันจะหล่นปุ๊บเนี่ย
มันหล่นเบี้ยวนิดนึง
อ่ะ
อ่าโอเค
หล่นปุ๊บเนี่ยเราไถเข้าไป
ชึบ
ระนาบมันจะเตี้ยลงอยู่ประมาณสามนิ้ว
อืมนี่ได้ที่เก็บพื้น
ที่วางของเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มพื้นที่ขึ้นมาอีก
แต่แต่แต่ถ้าพับลงนี้เบาะจะไม่ราบ <laughs> จะไม่แฟลต อ่ะเราก็บอกนี่คือทำได้เขาเรียกว่าให้เขาเรียกรายละเอียดของ
อืม
ของห้องสัมภาระหลังเนี่ย
ฮะ
ได้ดีและที่ผมชอบอย่างชมนะคือ เราสู่ปฏิวัติแล้วอันนี้ข้างในยังไม่รู้นะแต่ตอนนี้ปฏิวัติแล้วคือคุณได้ไฟห้องโดยสารเป็น แอล อี ดี คือไอ้ดวงเนี้ยผมไม่เข้าใจหลายๆคันหลายๆรุ่นมักจะตายตายน้ำตื้น
มักจะเป็นหลอดไฟหลอด
ไฟหลอดเหลืองมาเลย
เออ
คือนิดเดียวนี่ต้อง แอล อี ดี อย่างเงี้ยนะ
จริงๆมันไม่แพงนะไอ้ไฟแบบเนี้ย
ก็นั่นแหละพี่ผมถึงบอกผมถึงใช้คำว่าเรียกว่าตายน้ำตื้น
เขาลืม เขาลืม คนที่ใส่ยังยังใส่ให้อยู่นี่ลืม
คือบอก นะฮะก็ก็เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราเจออ่ะ
อ่า
นี่ภายนอกรอบคันไปแล้วอันนี้ไม่มีไฟฟ้าปิดเองครับ
ครับผม ปิดปิดด้วยมือนะฮะ
ด้วยมือ
ปิดด้วยมือ
มีกล้องหลังในรุ่นรองไม่มีอาราวิวแต่มีกล้องหลัง
นี่ดู ดูสปอยเลอร์ท้ายกับ diffuser
เซ็นเซอร์กับระยะมีเซ็นเซอร์มีหน้าหลังนะเนี่ยมีหน้าหลังมีกล้องให้
อืม นี่นี่ Modellista
Modellista จะมีชุดสเกิร์ตล่างให้เพิ่มความสปอร์ตครับในตรงนี้
นี่ ด้านข้างเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะมีชายเพิ่มขึ้นมานิดนึงให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
อ่ะ อ่ะตอนนี้แล้วผมว่าหลายๆคนอยากรู้แล้วว่าคือ
ดูภายใน
ภายในห้องโดยสารเป็นไงไปดูภายในห้องโดยสารครับ
ครับ ไปเลยครับนะฮะ
คือจะบอกว่าตอนนี้เบาะมันสูงครับผมต้องปรับให้ต่ำนิดนึงสำหรับ
ครับผม
สาวๆที่ชอบ
ครับ
อ่าขับรถอ่าแบบเรียกวิวโปร่งๆอ่ะคุณยกได้นะเบาะเบาะไฟฟ้าปรับสูงต่ำได้เนี่ยเห็นไหมสูง
ครับผม นี่
แต่ถ้าเกิดอย่างผมเองอ่ะคุณผู้ชายอาจจะชอบแบบขับเบาะเตี้ยๆเราไม่ทะเลาะกันนะเราปรับลงได้
ปรับฝั่งเดียวนะจ๊ะฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะจ๊ะฝั่งคนนั่งหน้าปรับ
อ่ะฮะ คนนั่งปรับได้ครับ
ปรับไฟฟ้าได้ไหม
อัตโนมือ
<laughs>
ก็โยกนิ่มๆโยกนิ่มๆมันก็จะเลื่อนช้าๆ
นี่ นะฮะ
นะฮะ
นี่
อ่ะเรามาดูภายในห้องโดยสารครับภายในห้องโดยสารสิ่งแรก
ครับ
สิ่งแรกก็คือจริงผมยังไม่ดูอุบไว้ก่อนดูข้างหลังเขาก่อน
ครับ นี่
ข้างหลังก่อนว่า
อุ้ยพื้นที่หลังนะครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่
นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมปรับเบาะให้ชัดๆเดี๋ยวผมปรับเบาะที่ผมขับเลยอ่ะ
อ่ะ เอาแบบสามัญชนขับ
อ่ะนี่เอาผมเลยนะผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและท่านั่งผมเนี่ยคือเบาะต่ำสุด
ครับเฮ้ยพี่สูงกว่าผมอีกเหรอ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่เอง
เอาพี่เตี้ยเนี่ย
เหรอเฮ้ยทำไมพี่สูงกว่าวะนี่แต่ผมหัวตั้งนะฮะวิธีการวัด
เออ
headroom แบบพี่หลามจิโกไอทีง่ายที่สุดครับ ถ้าผมทำหัวตั้งขนาดนี้แล้วนั่งแล้วไม่โดนหลังคารถนะครับถือว่าผ่าน <laughs> นะฮะสุดยอดเลยคนสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับแล้วหัวตั้งขึ้นไปอีกเนี่ยผมว่าคนร้อยแปดสิบก็นั่งได้สบายรถคันนี้
นะนะนี่คือ
อ่าไม่ต้องเอามือวัดเลยนะเนี่ยเออ
คือไม่ต้องมือวัดครับเพราะว่า ผมต้องเอามือวัดเพราะว่าเออผมผมไม่ตั้งพี่หลามก็ใช้เทคนิคครับนี่คือเซ็ตผมมาจากบ้านมาไว้วัดความสูงรถ
ใช่ ใช่
headroom รถ
<laughs> ใช่
แล้วหลังจาก headroom รถ legroom เป็นไงครับหัวเข่าติดไหมพี่
เล็กลุมดีเลยนี่ดูครับดูครับนี่ระยะ
อ่ะ นี่ให้เห็น คือคือต้องบอกว่านี่คือระยะเบาะที่ผมขับนั่งขับรถ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือผมนั่งขับสบายแล้ว
อืม
ข้างหลังเหลือเท่าไหร่นั่นคือตำแหน่งให้ชัดเลยว่าถ้าผมนั่งแล้วข้างหลังจะเป็นภาระไม่เป็นภาระถ้าอย่างนี้เรียกว่าไม่เป็นภาระ
ใช่ คือเรามองว่ารถคันนี้นะสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเรียนจบใหม่ๆซื้อรถเป็นคันแรกของชีวิตนะฮะ
นั่งได้
มีครอบครัวเล็กๆพาไปไหนมาไหนได้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยโอเคนะสเปซคันนี้ได้
ครับ เบาะเนี่ยเบาะเขาเป็นห้าที่นั่งห้าที่นั่งแล้วระบบความปลอดภัยครบสังเกตครับเข็มขัดนิรภัย
ใช่ อ่า ครับ
สามจุด
ครับ
ทุกตำแหน่งเรียกว่าไม่ต้องแย่งกันทุกตำแหน่งนั่งห้าคนได้เลยแต่ถ้านั่งสี่คน
ใช่ นะฮะ ใช่ ครับ
มีที่เท้าแขนนะ
อ่า
ให้พี่หลามดึงให้ดูมีที่เท้าแขน
นี่เอาออกมาได้ที่เท้าแขนดึงออกมาอย่างนี้ฟับนี่
แขนนะ และที่เท้าแขนเนี่ย ไม่ได้วางราบนะมันล็อก
มีช่องใส่แก้วด้วย
มันล็อกลำดับที่สูงที่เรียกว่าพอดีมือและที่สำคัญ
นี่ไง
มีช่องใส่แก้ว
อ่า
ถูกใจผมว่าสายสายตัวผมเองอะไม่ต้องใครหรอกเอาตัวผมเป็นมาตรฐานเลยคือผมเป็นคนที่นั่งรถชอบมีน้ำดื่ม
ฮะ
นั่งหลังก็ไม่ต้องมาหาที่วางแก้วกันแบบแย่งกันมีที่วางแก้วให้
ฮะ เบาะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ
ครับ
ก็นั่งนุ่มสบายดีนะครับ
เดินได้เดินเบาะหน้าจะเดินได้สีน้ำเงิน
แผงประตูด้านข้างนะฮะตรงบริเวณแถวๆมือจับเนี่ยนะครับกับตรงที่เปิดประตูเนี่ยตรงนี้จะเป็นวัสดุแข็งๆตรงนี้จะเป็นนุ่มีๆน่า
ครับ ม มีด้านหน้าจะเห็นมี ambient light
นี่
นะและสำคัญคือกระจกไฟฟ้าทุกบานแต่
ครับ
ออโต้เฉพาะบานคนขับ อ่ะพูดพูดเราตรง
<laughs> เอาหน้าเขารุ่นรองท็อปเขารุ่นรองท็อปครับผม
นะอ่ะมาดูข้างหน้าข้างหน้าครับด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามีอะไรเรามาดูครับด้านหน้าเรา
ครับ
on หน้าปัดจริงๆหน้าปัดเนี่ยจอ Center Display ก็คุ้นเคยเป็นจอตั้งขึ้นมาขนาดก็เก้านิ้วอ่ะเก้านิ้วในตัวนี้นะเก้านิ้วในตัวนี้และที่เราเห็นก็คือในมาตรวัดเนี่ยจะเป็นมาตรวัดที่เป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วที่เป็นดิจิตอล
ครับ
คือสามารถปรับโหมดการบอกได้หลายอย่างจริงๆอันนี้ไม่ว้าวอะไรหรอกเพราะเราคุ้นเคยกับเจ้าเวลอส
อืม ใช่
เบาะมาตรวัดเดียวกับเวลอสนะ
ใช่
กับยาตัวยาริสเอทีฟ
ใช่
ใช้เทคโนโลยีเดียวกันแต่ว่าเพิ่มเติมคือตอนนี้มีมอเตอร์ฉะนั้นแล้วก็จะสามารถบอกกลไกการทำงานได้
ครับ ใช่
สิ่งสำคัญตามมาคือพวงมาลัยสามก้านเนี่ย
อืม
จะชมว่าคุณจะเห็นเรื่องของมาตรฐาน มาตรฐานระบบที่ว่าโตโยต้าใส่มาให้เต็มก็คือมี Adaptive Cruise Control
ครับ
ด้านขวาไม่ใช่ Cruise Control ธรรมดานะเป็น Adaptive
ฮะ ครับ
คุมระยะใกล้ไกลคันหน้าได้และเป็น All Speed
เป็น ใช่
เป็น All Speed ก็คือหมายความว่าตั้งแต่วิ่งจนถึงจุดหยุดนิ่งและออกตามนี่คือ Full และมี Lane Keep
อืม
เจ้ากล้อง เอ ดี เอ เอส ทำงานร่วมกับ
ครับ
ตัวเซนเซอร์มี เอ ดี เอ เอส เนี่ยมาให้เราสามารถประคองรถให้อยู่ในเลนนี่คือสิ่งที่มีใน
ครับ ครับผม
ใน Toyota Yaris Cross ตรงนี้แล้วนอกนั้นแล้วก็เหมือนกันเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮให้ นะคันเกียร์มาตรฐานอยู่ตรงนี้ปุ่มสตาร์ทสีฟ้านี้มีช่องต่อ Type C ทั้ง Type C และ Type A มีให้ครบ Air Auto อ่ะนี่ฟังก์ชันเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในรุ่นท็อปอีกทีว่าเขาจะเหนือกว่าแค่ไหนในรุ่น HEV Premium Luxury เดี๋ยวไปดูอีกทีอันนี้ไปดูเครื่องกันครับไปครับ
นี่พามาให้ดูเลยนี่ครับ จะสังเกตว่ารถเขาคันใหญ่มากนะพอใส่เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ไฮบริดเข้าไปเนี่ยเหลือพื้นที่ในห้องเครื่องเนี่ยเยอะมาก
จริงจะบอกว่าถ้าเราว่าจริงๆนะห้องโดยสารเนี้ยพี่หลามสามารถใส่เครื่องระดับ
นะ
สองพัน ได้เลย
ได้สบาย
นะฮะ
นะฮะแล้วก็รหัสเครื่องนี้จะเป็นเครื่องใหม่นะครับที่เพิ่งเอามาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกก็คือ
ครับ
สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์
อ่ะ
ถ้าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดของ Toyota จะมีคำว่า วี อี เอ็กซ์ ต่อท้ายด้วยนะครับ
รหัสตัวท้ายเนี่ยจะเป็นรหัสตัวที่บอกว่าความใหม่
อ่าเป็นไฮบริด
ในระบบ ที่เป็นไฮบริดพ่วงเข้ามานะครับ
ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับแรงม้ารวมทั้งหมดอย่างที่พี่เอบอกไปก็คือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้า
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ
นะฮะแรงบิดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
หนึ่งร้อยสี่สิบห้านิวตัน
นะครับ
อ่า
ครับผมก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับสังเกตอะไรไหม
ครับ
สังเกตอะไรไหมฮะในนี้เราไม่เห็นอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชม เราไม่เห็นเราไม่เห็นหม้อลมเบรก
เห็นอะไรครับ
อ่าเราไม่เห็นหม้อลมเบรก
พี่หลามครับ
หม้อลมเบรกอยู่ไหน
รถ รถไฮบริดหม้อลมไม่มีครับ
ไม่มีมีไม่ได้
คือมีก็ใช้งานไม่ได้ระบบไม่เต็มระบบเพราะว่า
ใช่
เวลาเครื่องติด
ฮะ
เครื่องติดเนี่ยเราใช้ vacuum เนี่ยจากท่อไอดีของเครื่องยนต์
หม้อลมเบรกอ่ะมันเอาเอาแรงดูด
หม้อลม
vacuum อ่ะวิ่งมาที่หม้อลมเบรกอ่า
จากเครื่องยนต์เนี่ยดึงดึงเข้าไปใช้
ใช่
แล้วถ้าถามว่าแล้วรถไฮบริดเครื่องมันดับ
<laughs> ตอนที่วิ่งด้วยแบตน่ะใช่ไหมฮะไม่มี vacuum
แล้วจะแวคคัมตอนไหน คือมันจะมีมันจะมีมันจะมีโอกาสที่ดับสตาร์ทสลับกันไปตลอดเวลาเนี่ยครับตอนที่ดับเอา vacuum ตรงไหน
ครับแต่เขาจะมีกระป๋องเล็กๆคุณผู้ชมนี่มาดูตรงนี้นะอันนี้นะ
ฉะนั้นแล้ว อ่าฮะ
อันนี้เนี่ยต่อสายเดินคู่มากับชุด เอ บี เอส ที่อยู่ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับตัวนี้น่าจะเป็นหม้อแรงดัน
พวกนั้นน่าจะอย่างนั้นครับเพราะว่ามีเตือน
ที่เป็นตัวเสริมขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ซึ่งมีการเตือนบอกว่า
นี่ฮะ
ให้ระวังอย่าไปทำอะไรที่ <laughs> ร้อนหรืออะไรตรงนั้นนะอะไรเงี้ยมี dangerous
<laughs> อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับนั้นมี มีสัญลักษณ์ danger อยู่
คือ เห็นเห็นแล้วมันขึ้นเตือนขนาดนี้แล้วเขาบอกแล้ว
<laughs>
สายสีส้มๆก็อย่ายุ่งนะ
ฮะ
ไฟแรงสูงครับเพราะว่าในเครื่องยนต์ไฮบริดทุกเครื่องเพราะมีมอเตอร์ระบบไฟก็จะลากเข้าไปยังตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่อยู่ในรถ
ใช่ ครับ ใช่
แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม
ครับผม
ลิเธียมไอออนก็ถือว่าเป็นต้องบอกไง เป็นครั้งแรกนะ
อืม
ที่โตโยต้าใช้แบตลิเธียม
ใช้แบตลิเธียม
เพราะก่อนนี้เราจะเจอนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์
เป็นแบตตะกั่วอ่า
ธรรมดาที่คุ้นเคยกันมาจากไหนอะไรแล้วกับเทคโนโลยีเครื่องไฮบริดตอนนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนแล้ว
ครับ แต่ด้วยความที่ตัวนี้เป็น
ซึ่ง
HEV เฉยๆเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เขาก็จะไม่เยอะมากนะครับเขาใส่แบตเตอรี่มาประมาณ
ใช่ครับ
สี่จุดสอง แอมป์แค่นั้นเอง นะฮะ
แต่แต่เจ้าแบตลิเธียมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนพันธุ์แท้เกี่ยวกับเรื่องของรถไฮบริดหรือรถไฟฟ้าเนี่ยนี่คือต้นกำเนิดต้นพลังต้นประจุของรถไฟฟ้า
ครับ ครับ คือเป็นแบตที่ทำให้มีรถ อี วี ได้อะลิเธียมนี่แหละ
ถูกต้องเพราะมันสามารถชาร์จเข้าและแล้วก็
แต่ถึงแบตเตอรี่เขาจะน้อยนะ
เก็บและใช้ได้รวดเร็ว
คุณผู้ชมถึงแบตเตอรี่เขาจะน้อยนะแต่เขามีปุ่ม อี วี ร้อยนะสามารถวิ่ง
อ่ะ
อี วี ร้อยได้มาดูมาดู
เดี๋ยวให้กดอี วีได้
มาดูอยู่ข้างขวา
มาดูครับอยู่ข้างขับจะมองไม่เห็น
เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้ากล้องอยู่ฝั่งโน้นจะไม่เห็นนี่ผมพามาให้ดู
ใช่ครับ
นี่ครับ มีปุ่ม อี วี ด้วยนะคือคุณสามารถวิ่งด้วย อี วี อย่างเดียวด้วยมอเตอร์อย่างเดียวได้น่าจะไม่นานอ่ะได้แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
นะฮะ
เดี๋ยวในโอกาสทดลองขับเดี๋ยวทดลองขับจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่า
เดี๋ยวลองให้ดู
ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวลองให้ดู
อันนี้พูดนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีครับว่า เจ้า Toyota Yaris Cross HEV Premium ในรุ่นเกรดกลางเนี่ยแล้วก็รุ่นท็อปเลยเดี๋ยวมีโอกาสลองเราจะลองว่าในโหมดไฟฟ้าเขาวิ่งได้เท่าไหร่อย่างไรบ้าง
ฮะ ฮะ น่าใช้ไหมครับ Yaris Cross
อ่าฮะ
HEV นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะหมดเวลากับคันนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปต่อคันอื่นเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งพาไปดูตัวท็อปนะฮะ
ตัวท็อปครับ
นะฮะฝากคุณผู้ชมไปด้วยเดี๋ยวจะใส่ราคาไว้ด้านล่างเวลาเขาประกาศราคาจริงแล้วนะครับ
ในสามเกรดเท่าไหร่เดี๋ยวประกาศไว้ให้เลยเพราะว่าวันที่คลิปเรา
ฮะ
on เนี่ยก็คือรถเปิดตัวแล้ว
ได้ อ่าและทั้งหมดนี้คือ Toyota Yaris Cross นะครับรุ่นรองท็อปตัว Premium ที่เป็นชุดแต่ง
เอชอี วี Premium
อ่า
ชุดมาพร้อมชุดแต่ง ตรงนี้นี่นี่
อะไร อะไรอะไร
Modellista
เดสตารอพูดชื่ออยู่ ไม่ยอมพูดชื่อสักที
ที่ช้าไม่ใช่อะไรนะครับกลัวออกพลาด
เออ คิดอยู่ คิดอยู่
กลัวออกพลาดนะเพราะว่าเวลาชื่อมาเยอะๆเนี่ยมักจะพลาดตอนชื่อ
อ่า ฝากฝาก subscribe ด้วยไหนๆเปิดช่องใหม่แล้วช่วย subscribe ด้วย
ครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เราด้วยครับเป็นกำลังใจครับ
สามช่องเลยล้ำหน้าโชว์เอลิสเนตแล้วก็ขับรถดีๆ
เอเนเน็ตครับและ ขับรถดีๆ